สวัสดีครับ Admission Reality ภารกิจติดยกเว็บวันนี้เราจะพาไปตะลุยคณะในฝันที่คณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะที่ไม่สวยไม่เลิศเรียนไม่ได้
ค่ะดิฉันดีเจบุ๊กกี้ค่ะ ดิฉันดีเจแพนด้าชื่อเต็มก็พนรดาคุกิมิยะค่ะ
เฮ้ยมปลายเราเคยได้มา สามจุดเก้า เฮ้ย สามจุดเก้า หูเราเก่งเว้ยแม่งไม่ต้องอ่านก็ได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพอเกรดออกมา
สวยเลย
สวยเลย สองจุดแปด
ซึ่งข้างในตอนนี้กำลังเคร่งเครียด
เคร่งเครียดมากเราเข้าไปตอนเงียบๆนะ
ใช่
วิชานี้ก็คือมีแต่มีแต่ภาคพวกเรารุ่นพวกเราเท่านั้นเอง
เข้าเลยค่ะ
จริงจังมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พราหมณ์ท่านบอกว่าเหมือนมีสามีองค์หนึ่งปกปักรักษาอยู่ที่นี่ใช่ก็
ขนลุกเลยอ่ะใช่ไหม
คอยเดินเวียนไปเวียนมาอะไรเงี้ยบางทีก็แบบบางทีกล้องวงจรปิดเนี้ยแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าใช่ท่านหรือเปล่าก็เห็นเป็นใสๆอ่ะเป็นเงาเลยนะใสๆที่ที่คุมตึกเนี้ยเขาเห็น
การเดินทางของเราในครั้งนี้นำทีมโดยกัปตันขวัญพร้อมเพื่อนๆร่วมแก๊งอีกห้าคนนั่นไงพวกเขากำลังเดินมาทางนี้กันแล้ว แต่รู้สึกว่าแต่ละคนจะเดินเนียนเป็นนางเอกเกาหลีวิ่งหน่อยสาวๆเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะครับ หลังจากวิ่งหน้าตั้งยกกำลังห้ามาที่หน้าตึกคณะมนุษยศาสตร์กันแล้วพี่ลาเต้ก็ขอเช็คชื่อกันซะหน่อยว่าทริปตะลุยคณะในฝันครั้งนี้มีใครมากันบ้างรายงานตัวมาได้เลยครับ
พันสีค่ะจากราชวินิตบางแก้วค่ะ
พี่ค่ะจากโรงเรียนวัดราชโอรสค่ะ
เบลค่ะจากโรงเรียนสตรีวิทยาสองค่ะ
การค่ะจากเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ
แนนโตค่ะจากศึกษารีวิทยาค่ะ
เอาละเมื่อสมาชิกครบทีมก็ได้เวลาบุกไปหารุ่นพี่สาขาวิชาสื่อสารมวลชนที่รอเป็นไกด์ต้อนรับอยู่ด้านในกันแล้วโอ้โหแต่ละคนท่าทางคึกคักไม่เบางั้นอย่าให้เสียเวลาเราไปตะลุยคณะในฝันพร้อมกันกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาล่ะเดี๋ยวเห็นพี่ๆนั่งหลายคนอยากให้พี่ๆแนะนำตัวออกสื่อกับเว็บเด็กดีนิดนึง
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ให้แนะนำ
ไม่กล้าเลยอ่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพี่น้ำพึ่งนะคะธัญพรปิยะแสงทองค่ะปีสามแล้วค่ะ ต่อเลยต่อเลย
ค่ะชื่อนภัสเทวานุกุลกิจนะคะชื่อเล่นชื่อหยินค่ะปีสามเหมือนกันค่ะ
ค่ะพี่มินนะคะสุมิตาฮอสริมานนท์ค่ะปีสามเหมือนกันค่ะ
ค่ะชื่อฝ้ายค่ะพัชรากรยธาค่ะปีสามค่ะ สวัสดีค่ะชื่อโบนะคะปัจจีนพลค่ะปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งได้จบแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปีสามค่ะ
สวัสดีครับชื่อจิวนะครับปีสามเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ ไอไอปีสามค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรปีสามค่ะ เป็นผู้กำกับละครเวทีด้วยนะคะ
การตะลุยคณะในฝันครั้งนี้เริ่มต้นอย่างอบอุ่นมากๆจากอาจารย์ดรสรันทรสศิธนาแก้วหัวหน้าภาควิชานิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ที่เปิดห้องต้อนรับกัปตันขวัญและสมาชิกร่วมแก๊งอีกห้าคนงานนี้ท่านได้เล่าถึงประวัติและการเรียนการสอนของภาควิชาต่างๆว่าเรียนกันยังไงกิจกรรมเยอะไหมและเด็กม หก ควรมีคะแนนแอดมิชชั่นเท่าไหร่ถึงจะมีโอกาสติดเข้ามาได้งานนี้ทำเอาทั้งห้าสาวของเราตั้งใจฟังกันสุดๆ
ศึกษามาหรือเปล่าว่าคะแนน admission ที่นี่เท่าไหร่ อ่าอาจารย์มีตัวเลขให้ดูนะนี่ก็ไปเอาเขามาเหมือนกันปีที่แล้วนะคะ เรามีสามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คะแนนสูงสุด สองหมื่นแปดร้อยสามสิบสาม ต่ำสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสี่ นะคะ รูปแบบที่สอง รูปแบบที่หนึ่งรับยี่สิบคนนะคะ รูปแบบที่สองไม่เอา แพท เอาแต่ แกดอย่างเดียว คะแนนสูงสุด สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนต่ำสุด สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ รูปแบบที่สามจะเป็นเป็นพวกสอบภาษาฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นจีนนะ อันนี้คะแนนมันจะค่อนข้าง หลากหลายนิดนึงมีตั้งแต่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดสองหมื่น ต่ำสุดคือหมื่นเจ็ดนะเราดูต่ำสุดด้วยกันต่ำสุดคือหมื่นเจ็ด สองร้อยยี่สิบเก้า หนูเรียน major อะไรมาบ้างคะ ภาษาจีน
ฝรั่งเศส ศิลป์เยอรมันศิลป์เยอรมันค่ะ วิทย์คณิต
วิทย์คณิตอ่ะก็ลองลองดูแล้วกันนะหนูจะเลือกรูปแบบไหนจะหนึ่งหรือจะสองพวกวิทย์คณิตเลือกหนึ่งกับสองได้นะแต่สองคะแนนค่อนข้างสูงเพราะว่าเราไม่ได้เอาแผน ภาษานี่คะแนนจะต่ำมานิดนึง ต่ำไหม หมื่นแปดหมื่นเจ็ด ก็สูงนะเท่าที่รู้เนี่ยคะแนนเราก็ ก็อันดับสามถ้าทางด้านนิเทศศาสตร์และวารสารศาสตร์นะก็คือจุฬาธรรมศาสตร์แล้วรู้สึกเกษตรจะเป็นอันดับสาม ถ้าจำไม่ผิด นะคะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็หวังว่าเราคงจะได้โอกาส เจอกัน ในปีการศึกษาที่ถึงใช่ไหมแอดมิชชั่นปีนี้แล้วนะคะ
ภาควิชานิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เปิดสอนหนึ่งสาขาวิชานั่นก็คือสาขาวิชาการสื่อสารมวลชนแต่ละปีจะรับนักศึกษาเข้าเรียนปีละ สี่สิบ คนผ่านทางโควต้าจังหวัดและแอดมิชชั่นกลางนั่นเองโดยภาควิชานี้มีจุดเด่นอยู่ที่นิสิตทุกคนจะได้เรียนครอบคลุมทุกแขนงวิชาด้านนิเทศศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์วารสารโฆษณาหรือภาพนิ่งภาพยนตร์ขณะที่สถาบันอื่นๆจะให้เลือกเรียนเพียงสาขาหนึ่งเดียวเท่านั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าพี่ๆนิสิตสื่อสารมวลชนม.เกษตรจะทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ซ่อมฉากไปจนถึงผู้กำกับ เสร็จจากการต้อนรับจากหัวหน้าภาควิชากันแล้ว รุ่นพี่ๆไกด์สาวสวยก็รีบพาทั้งห้าสาวมุ่งตรงไปตะลุยสี่ห้องลับของคณะทันที งานนี้ทำเอาห้าสาวตื่นเต้นไม่น้อย ลุ้นว่าด้านในจะพบเจอกับอะไร ว่าแล้วเราไปเริ่มต้นที่ห้องแรกกันเลยครับ
ค่ะก็สำหรับห้องนี้นะคะที่เห็นกันอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นห้องสตูดิโอค่ะของวิทยุแล้วก็โทรทัศน์นะคะ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นรุ่นพี่ปีสามกับปีสี่ที่จะได้เข้าใช้ห้องนี้เพราะว่าได้เรียนทีวีกับวิทยุค่ะก็เดี๋ยวเราพาน้องเข้ามาเลยดีกว่า แล้วก็จะได้ชมวิทยาภาคกัน มาเลยมาเลย แต่ว่าต้องถอดรองเท้าก่อน
ห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยุโทรทัศน์ ด้านในจะมีอุปกรณ์ด้านนิเทศศาสตร์ครบตามที่ใจต้องการทั้งนั้น ทั้งสตูดิโอ ฉาก ไฟ แสง สีเสียง ซึ่งตอนนี้พี่ๆเขาไว้ใช้ในการซ้อมละครเวที และการมาเยือนครั้งนี้ พี่ๆก็ไม่พลาดชวนทั้งห้าสาว มาร่วมฝึกการใช้เสียงในละครเวทีซะเลย
มันนี่ประโยชน์มากนะมาให้น้องอาใส่เนี่ยอ่ะอ่ะน้องเพ่งเพ่งเพ่งมองไปนะคะ มีสมาธิเก็บลมเข้าท้องนะคะ อ่ะ
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกัน